สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำ Pick a Card กันนะคะ มาในหัวข้อไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ เราจะมาดูว่า ไพ่อยากจะสื่อสารข้อความใดกับคุณนะคะ เราก็มีไพ่ให้เพื่อนๆเลือกทั้งหมด4กองเหมือนเดิมนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆเลือกจากเหรียญที่เรานำมาไว้ให้ก็คือ อันนี้คือกองที่1เหรียญนี้ก็คือกองที่1ก็คือ เสือและขุมสมบัติ เห็นชัดไหมคะ เสือและขุมสมบัติ เดี๋ยวนะ โอเค กองที่1นะคะ ส่วนกองที่2ก็คือนก กองที่2ก็คือนกตัวนี้ แล้วก็กองที่3กองที่3ก็คือ เสือและมังกร นะคะ แล้วก็กองที่4กองที่4ก็คือรูปเหรียญนี้ ให้เพื่อนๆใช้เซนส์ ใช้ จิตวิญญาณภายในของเพื่อนๆว่า เพื่อนๆอยากจะเลือกเหรียญไหนที่ดึงดูดใจเพื่อนๆที่สุด สะดุดตาเพื่อนๆที่สุด แล้วก็ถ้าเพื่อนๆเลือกได้แล้วเราก็ไปฟังคำทำนายกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่1นะคะ กองที่1ก็คือเหรียญ เสือในกองสมบัตินะคะ เหรียญนี้ เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ สำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่1เรามองเห็นถึง พลังงานแห่งผู้ให้ พลังงานแห่งผู้นำ พลังงานของผู้ที่คอยชี้แนะ ให้กับผู้อื่นได้ ผู้ที่ให้แสงสว่างกับผู้อื่นได้ นำทาง ให้กับผู้อื่น ที่เขาหาทางออกในชีวิตไม่เจอ และไพ่อยากจะบอกว่าให้คุณ หมั่นพัฒนาจิตวิญญาณภายในของคุณ หมั่นฝึกฝนด้านจิตวิญญาณภายในของคุณ โดยการนั่งสมาธิ โดยการหาความสงบ เพราะพลังในตัวของคุณ พลังแห่งจิตวิญญาณของคุณ ภายในของคุณมันจะถูกปลุกขึ้นมา ถ้ายามใดที่คุณได้นั่งสมาธิได้พัฒนาจิตวิญญาณของคุณมากพอ ดีพอแล้ว คุณจะสามารถคอนเน็กกับ สิ่งดีๆต่างๆ นางฟ้าเทวดา หรือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยช่วยเหลือที่คอยนำทาง ให้กับคุณแล้วก็ให้กับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี คุณจะสามารถส่งมอบความสุขให้กับผู้อื่นได้ คุณจะเป็นผู้นำทางนำแสงสว่างให้กับผู้อื่นได้ และ คุณจะมอบ ความรู้สึกดีๆให้กับคนที่สิ้นหวัง คุณอาจจะทำ อาชีพที่เป็นโค้ช หรือ <coughs> เป็นผู้ที่เป็นครูบาอาจารย์หรืออาจจะเป็น หมอดูไพ่หรืออะไรก็ได้ที่เราเห็นน่าจะประมาณนี้หรืออาจจะเป็นที่ปรึกษาของผู้อื่นของเพื่อนของครอบครัวได้เป็นอย่างดี คุณสามารถที่จะทำให้คนที่เขารู้สึกไร้ค่า ดูมีค่าขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง คุณมีความสามารถที่จะ ดึงพลังของผู้อื่น ให้เขารู้สึกว่าตัวเขาเองมีค่า จาก การที่เขาคิดว่า เขาดูไร้ค่าเขาดูไม่มีค่า แต่คุณสามารถที่จะนำทางให้เขาเห็นคุณค่าของตนเองได้อย่างดีได้อย่างมหาศาล เขาจะรู้สึกดีเขาจะรู้สึก เห็นคุณค่าของตัวเองมากๆคุณเป็นคนที่ช่วยเยียวยาจิตใจคนอื่นได้เป็นอย่างดีคุณเป็นคนมีจิตใจดีคุณเป็นคน สงบสุขุมคุณเป็นคนอบอุ่น คุณพร้อมจะคอนเน็กกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์พร้อมที่จะคอนเน็กกับ สิ่งดีๆ พลังงานดีๆอยู่เสมอและคุณจะส่งมอบพลังงานดีๆตรงนั้นน่ะให้กับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี คุณจะทำให้คนอื่นได้เห็นถึงคุณค่าของตนเอง คุณจะทำให้คนอื่นได้ชื่นชม ตัวเองหันมารักตัวเองใส่พลังงานดีๆเข้าไปในตัวเอง ในสิ่งที่ไพ่อยากบอก ก็คือให้คุณฝึก พัฒนาจิตวิญญาณภายในของคุณให้มากขึ้น เพื่อคุณจะสามารถทำงานด้านนี้ได้เป็นอย่างดี หรือถ้าคุณไม่ได้ทำงานด้านนี้ก็คือคุณจะสามารถให้คำแนะนำกับผู้อื่นเพื่อนฝูงคนรอบข้างได้เป็นอย่างดี แล้วมันเป็น เราว่า มันมีค่ามากกว่าเงินทองในการที่เราจะ ให้คำปรึกษาหรือชี้นำทางแสงสว่างให้คนที่เขาสิ้นหวังโดยที่เขาหันกลับมามีหวังอีกครั้งหันกลับมาเห็นคุณค่าของตัวเองอีกครั้ง เราว่าสิ่งนั้นมันคือคุณค่าที่มหาศาลมันเป็นคุณค่าที่ดีที่สุดในชีวิต และคุณก็เป็นสื่อกลางคุณสามารถเป็นสื่อกลางและชี้นำแสงสว่างตรงนั้นให้กับผู้อื่นได้ ก็สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่1น่าจะมีประมาณนี้นะคะ แล้วก็เราไปฟังกองที่2กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่2ก็คือเหรียญนี้นะคะ เหรียญ นก ฟินิกซ์หรือหงส์เราไม่แน่ใจแต่ปรับเหรียญนี้ คือกองที่2เห็นไหมคะ โอเค เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ กองที่2เรามองเห็นถึงความสุข ตอนนี้คุณมีความสุขในชีวิต คุณรู้สึกประสบความสำเร็จในชีวิต คุณรู้สึกมีความสุข มีความพอใจในตนเอง มีความพอใจในหน้าที่การงาน มีความพอใจใน ฐานะทางการเงิน มีความพอใจในด้านครอบครัว มีความพอใจในทุกๆด้าน ในความพอใจที่เราเห็นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าคุณจะมีมากกว่าคนอื่นหรือน้อยกว่าคนอื่นหรือสิ่งใดแต่มันอยู่ที่ว่าตอนเนี้ยนะตอนเนี้ยคุณรู้สึกพอใจกับตัวเองมากๆคุณรู้สึก ว่าสิ่งที่คุณได้รับ มันเป็นเรื่องที่ทำให้คุณมีความสุขได้ และนั่นก็คือ ประตูแห่งความสุขที่ยั่งยืน เรามองเห็นว่า ประตูแห่งความสุขที่ยั่งยืนของคุณมันถูกเปิดแล้ว เปิดจาก ความคิดของคุณ เปิดจากความรู้สึกภายในของคุณ คุณรู้สึกว่า สิ่งที่จะนำพาความสุขของคุณมาได้ ก็คือความพอใจ ความพอใจก็คือคุณพอใจในสิ่งที่คุณมี คุณพอใจในสิ่งที่คุณเป็น มันเลยทำให้คุณรู้สึกมีความสุขมากๆ มันเลยทำให้คุณ แฮปปี้มากๆเลยณตอนนี้คุณพลังงานบวกแบบเยอะ พลังงานบวกแบบเต็มร้อยมากๆ และไพ่อยากจะบอกอะไรอีก ไพ่อยากจะบอกว่า คุณจะได้เจอครู คุณจะได้เจอคนชี้นำทางคุณ คุณจะได้เจอ คนที่ให้คำปรึกษากับคุณ ชี้นำทางกับคุณได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะ ครอบครัวเพื่อน เขาสามารถที่จะ เป็นไกด์เป็นไกด์แล้วก็สนับสนุนคอยนำทางคุณอยู่เสมอไม่ว่าคุณจะใช้ชีวิตแบบไหน คุณจะถูกโอบล้อมด้วยความรักจากครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ family หรือเพื่อนหรือครอบครัวของคุณอยู่เสมอ และสิ่งนี้มันจะทำให้คุณรู้สึก เติมเต็มสมบูรณ์ มีความรู้สึก เราไม่เห็นถึงความรู้สึกขาดแคลนในเรื่องใดสำหรับคุณเลย แค่ไพ่อยากจะบอกกับคุณว่า ขอให้คุณเตรียมพร้อมกับทุกสถานการณ์ในชีวิต เพราะในชีวิตของเรามันก็เหมือนการลง สงครามชีวิต การที่คุณได้เตรียมความพร้อมไว้ในการที่จะเจอกับสถานการณ์ต่างๆในชีวิตมากๆเนี่ย ถ้าคุณเตรียมพร้อมคุณจะรับมือกับทุกๆอย่างได้ และโดยเฉพาะคุณจะแกร่งมากๆแกร่งมากๆตรงที่คุณรู้สึกพอใจในตัวเองพอใจในสภาวะแวดล้อมของตัวคุณ นั่นมันก็เป็นเหมือนกับว่าสิ่งใดๆก็ไม่สามารถที่จะมาทำลาย จิตใจคุณได้มาทำลายความรู้สึกของคุณได้ เพราะคุณจะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี คุณจะไม่ชอบพลังงานลบๆเลย อะไรที่มันเป็นพลังงานบวกอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกดีคุณจะดึงดูดมันเข้ามา คุณเป็นคนที่ ใช้กฎแห่งแรงดึงดูดได้ดีมากๆและมันก็จะนำพาความสุขมาให้คุณเสมอจะนำพาสิ่งดีๆมาให้คุณ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งความ อุดมสมบูรณ์และเป็นไพ่หมายเลข11หมายเลข11แล้วก็มองถึง หมายเลขแห่ง จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยากจะ นำทางคุณ อยากจะมอบความอุดมสมบูรณ์ให้คุณมันเหมือนกับคุณคอนเน็กกับจักรวาลได้ คุณรับพลังงานบวกกับจักรวาลได้ คุณได้รับ การ ชี้แนะแนวทางจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากหลายๆสิ่งหลายๆอย่างรอบตัวคุณคุณจะสามารถมองเห็นความช่วยเหลือ จากสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดี ขอแค่ว่าคุณเตรียมพร้อมที่จะรับมือกับสถานการณ์ในชีวิตไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์โลกภายนอกสถานการณ์ในจิตใจของคุณขอให้คุณเตรียมรับมือไว้ คุณตั้งท่ารับมือกับมันไว้เสมอและคุณก็จะผ่านมันไปได้ไพ่อยากจะบอกแบบนี้ก็สำหรับเพื่อนกองที่2ก็เราเห็นก็จะมีประมาณนี้เราก็ไปดูกองที่3กันเลยนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีสำหรับเพื่อนๆกองที่3นะคะก็คือ เพื่อนๆที่เข้ามาเลือก เหรียญนี้นะคะ เดี๋ยวดูใกล้ๆเสือกับมังกร เหรียญนี้นะคะ เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ สำหรับเพื่อนๆกองที่3เราเห็นถึง อุปสรรคทางด้านการงานตอนนี้ที่คุณเจออยู่ ไพ่อยากจะบอกอะไร ไพ่อยากจะบอกว่า ให้คุณ ในการทำงานของคุณ ในการทำงานของคุณ มันอาจจะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นบ้าง มันอาจจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นบ้างมันเป็นเรื่องธรรมดามันเป็นเรื่องปกติของการทำงานร่วมกันกับผู้อื่น ย่อมมีความขัดแย้งย่อมมีความคิดเห็นที่มันต่างกันออกไป แต่ไพ่อยากจะบอกให้คุณ Take action แล้วก็ มี passion คือทำอะไรคุณต้องทำให้เต็มที่ ทำอะไรคุณต้องทำด้วยความมุ่งมั่น อย่าท้อ ในเมื่อที่คุณเจออุปสรรคใดๆก็แล้วแต่ นั่นมันก็คือ อุปสรรคระหว่างทางที่คนเราทุกคนจะต้องเจอ การทำงานหรือการที่คุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณหวัง ไพ่บอกว่า มันอาจจะช้านิดนึง ค่อยๆไป ค่อยๆเคลื่อน เรียนรู้กับอุปสรรคที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วก็ให้คุณเห็นคุณค่าของตัวเองให้มากๆในการทำงาน คุณอย่าท้อแท้แม้จะคุณจะเจอคำพูด หรือการดูถูกหรือคำพูดอะไรที่มันทำให้คุณรู้สึก เสียใจเศร้าใจ ไพ่อยากจะให้คุณมีกำลังใจ ไพ่อยากจะให้คุณเห็นคุณค่าของตัวคุณเอง ว่าคุณก็สามารถที่จะ มีความสามารถคนหนึ่งแต่ความสามารถของเรา ของคุณ อาจจะ ไม่เหมือนของคนอื่น มันเป็นเรื่องเฉพาะตัวให้คุณมั่นใจ ในสิ่งที่คุณทำให้คุณมั่นใจในความสามารถของคุณ เชื่อมั่นในความสามารถของตนเอง ให้กำลังใจตัวเอง แล้วก็ทำงานด้วยความมุ่งมั่น ระหว่างทางคุณอาจจะเจอความขัดแย้งเกิดขึ้น ก็ขอให้คุณใช้ความสงบ ขอให้คุณใช้สติ ขอให้คุณใช้ ความใจเย็น มองโลกแง่ดี ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ที่คุณเจอมันเป็นธรรมดาของโลก การที่เราได้อยู่ร่วมกัน การที่เราได้ทำงานร่วมกันกับคนอื่น มันก็ย่อมเป็นธรรมดาที่เหมือนลิ้นกับฟัน ความคิดเห็นที่มันต่างกันออกไป แต่คุณก็จะสามารถผ่านมันไปได้ แต่อาจจะใช้เวลานิดนึง อาจจะไปแบบช้าๆ go slow take time ในเวลานี้ อาจจะไปแบบช้าๆ ก็ขอให้คุณ ใช้ความสงบ ใช้สติ หาที่พึ่งทางใจ อาจจะมีเวลาว่างคุณก็หา ธรรมชาติ เข้ากับธรรมชาติ ความสงบ ภูเขา ต้นไม้ ทะเล หรือสถานปฏิบัติธรรม หรือวัด หรือโบสถ์ หรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่จะนำพาให้คุณรู้สึกว่าชาร์จพลังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งได้ คุณอาจจะเจอ ใครสักคนที่เป็นผู้ชาย ที่เขาสามารถที่จะแนะนำ ความคิดบางอย่างของเขาอ่ะ มันจะนำพาซึ่งแสงสว่างให้กับคุณได้ คุณอาจจะได้เจอคนคนนั้น เราเห็นถึง ผู้ชาย อาจจะเป็นใครก็ได้ที่คุณรู้จักเพื่อนฝูงหรือคนรอบข้างหรือใครก็ได้ หรือคุณอาจจะเจอเขาโดยบังเอิญโดยที่ว่าคุณไปพักผ่อน คุณไปชาร์จแบตชาร์จพลัง คุณจะได้เจอคนที่เขา ชี้นำทางคุณได้ ให้คุณเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้น ให้คุณเห็นถึง ปรัชญาอะไรหลายๆอย่าง ในความคิดของเขาคุณจะเห็นถึงว่า คนนี้แบบความคิดดีมาก ความคิดของเขาดีมาก อะไรแบบเนี้ย มันจะนำพาซึ่งแบบว่าให้คุณมีพลังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอะ แต่เหนือสิ่งอื่นใด คุณจะต้องเห็นคุณค่าของตัวเองก่อน คุณจะต้องเห็นคุณค่าของตัวเอง แล้วก็มองทุกอย่างมันเป็นเรื่องปกติ แม้จะเป็นอุปสรรค แม้จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ แม้จะเจอสถานการณ์ที่ต้องขัดแย้ง มีปากเสียงกับคนนู้นคนนี้ แต่ก็ขอให้คุณใช้ความใจเย็น ให้คุณมีพลังของความสงบใจเย็นให้มากๆ แล้ว ทุกอย่างมันก็จะขับเคลื่อนไปได้ด้วยดี มันอาจจะช้าหน่อย แต่มันก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ ในทุกๆอย่าง ในทุกๆสิ่งที่คุณฝัน ในทุกๆสิ่งที่คุณหวังไว้ ก็สำหรับ คนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่3 เราเห็นถึง พลังงานตรงนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ งั้นเราไปฟังกองที่4กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่4นะคะ ก็คือเหรียญนี้ เราก็มาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่4เราเห็นถึงพลังงานของ คุณที่รู้สึกกับคนในครอบครัว ณ ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึก มีปัญหา กับคนในครอบครัว หรือกับใครที่คุณรู้สึกว่าเขาเป็นครอบครัวของคุณ ไพ่อยากจะบอกอะไร ไพ่อยากจะบอกว่า คุณต้องแสดงออกทางการสื่อสารให้มากขึ้น ในทุกๆปัญหา ในทุกๆเหตุการณ์ต่างๆ คุณอาจจะยังไม่ได้เปิด ความรู้สึกในใจของคุณ คุณยังแสดงออกทางการสื่อสารได้ไม่ดีเท่าที่ควร มันอาจจะทำให้คนในครอบครัวของคุณ รู้สึกเข้าใจผิดคุณได้การที่คุณจะหมดปัญหาเรื่องนี้ไป เรามองว่าคุณต้องสื่อสารให้เข้าใจ คุณจะต้องสื่อสาร และแสดงออกถึงสิ่งที่คุณคิด การกระทำของคุณ คนอื่นอาจจะไม่เข้าใจคุณ เพราะคุณไม่ได้แสดงออกให้เขารู้เลยว่าคุณรู้สึกอะไรข้างใน แต่สิ่งสำคัญไพ่อยากจะบอกให้คุณได้พูด ได้เปิด ได้เปิดความรู้สึกข้างในของคุณ ให้ครอบครัวได้รู้ ให้ครอบครัวได้เข้าใจ มันอาจจะเป็นเรื่องจิตใจของคุณว่าคุณไม่กล้าที่จะเปิดเผย คุณไม่กล้าที่จะบอกเรื่องใดเรื่องหนึ่งในใจของคุณให้กับคนในครอบครัวได้รับรู้ คุณอาจจะกลัวว่าเขาจะว่า คุณอาจจะกลัวว่าครอบครัวไม่เห็นด้วย หรือคนที่คุณคิดว่าเขาเป็นครอบครัวเนี่ย อาจจะไม่เห็นด้วยกับคุณ แต่ไพ่อยากจะให้คุณเริ่มต้นสื่อสารและแสดงออกมาด้วยความเป็นตัวตนของคุณ คุณเป็นยังไงคุณสื่อสารกับคนในครอบครัวคุณ โดยที่แสดงออกมาโดยตรง มันเป็นการเริ่มต้นสเต็ปแรกในการที่คุณจะใช้ชีวิตให้เป็นตัวของตัวเองได้มากขึ้น Take your first step. Begin now. ณ ตอนนี้ คุณต้องแสดงออกความเป็นตัวตนของคุณให้มากขึ้น แล้วผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงเขาให้คุณปล่อย ก็ให้คุณปล่อยเป็นให้มันเป็นไปตามกระแสของมัน in the flow ไปเรื่อยๆ แล้ววันหนึ่งเขาจะรับกับคุณได้ เขาจะรับกับการเป็นตัวตนของคุณได้ แล้วสิ่งนั้นคุณจะได้ เรามองว่าผลลัพธ์ที่คุณกลัวเนี่ย เรามองว่าผลลัพธ์กับตรงกันข้ามที่คุณกลัว ไพ่อยากจะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีด้วยซ้ำ มันเป็นเรื่องที่จะแสดงออกความรู้สึกที่คนในครอบครัวของคุณหรือคนคนหนึ่งที่คุณอยากจะเปิดอะไรเปิดใจกับเขาเนี่ย เขาอาจจะรอสิ่งนี้มานานแล้วก็ได้ เขาอาจจะรอที่ให้คุณพูดให้คุณแสดงออกก็ได้ แล้วเขาก็รู้สึกดี เขารู้สึกว่านี่แหละ คุณแสดงออกมา คุณไม่ต้องกลัว แล้วมันจะทำให้คุณแบบมีความสุขกับชีวิตน่ะ มันจะทำให้คุณว่าสิ่งที่คุณกลัวมานานน่ะ สิ่งที่คุณไม่กล้าที่จะแสดงออกไม่กล้าที่จะเปิดเผยอ่ะ สิ่งนั้นน่ะมันกลับตรงกันข้ามถ้าคุณเปิดเผยออกไปแล้วอ่ะ มันจะทำให้ทุกอย่างเติมเต็ม abundance blossoming abundance ก็คือความอุดมสมบูรณ์ความรู้สึกที่มันเติมเต็มที่มันเต็มในชีวิต การมองโลกในแง่ดี การที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูสดใสไปหมดอ่ะ ครอบครัวคุณก็มีความสุขอ่ะ สิ่งนี้คือการที่ครอบครัวคุณอาจจะรอคอยตรงนี้อยู่ก็ได้ หรือคนรอบข้างที่คุณกลัวว่าเขาจะไม่เห็นด้วยกับคุณอ่ะ เขาอาจจะรอคอยที่ให้คุณเปิดเผยความเป็นตัวตนของคุณ ให้คุณแสดงศักยภาพในตัวตนของคุณออกมา ให้คุณเปล่งประกายความสามารถในด้านต่างๆของคุณออกมา ให้คุณกล้าแสดงออกมากขึ้น กล้าที่จะสื่อสารกับผู้คนมากขึ้น เรามองเห็นถึงพลังงานดีๆรอคุณอยู่ พลังงานแห่ง ความเติมเต็มความ abundance ต่างๆแสงสว่างในชีวิตมีทั้งรุ้งมีทั้ง แสงจากพระอาทิตย์เนี่ย ใบล่างนี่คือมันเติมเต็มมาก ไพ่อยากจะบอกให้คุณ ได้ผ่านจุดนี้มันไปได้ผลลัพธ์ในอนาคตข้างหน้ารับรองว่า คือคุณมีความสุขแน่นอนและสิ่งสำคัญคุณต้องมองโลกในแง่ดีสำคัญมากๆคุณต้องเป็นคนมองโลกในแง่ดี อย่าดึงพลังงานลบอย่าดึงพลังงานบวกต่างๆพลังงานลบก็คือความกลัวในใจความกลัวในใจของคุณให้คุณเอาความกลัวตรงนั้นน่ะออกไป แล้วรับเอาแต่พลังงานดีๆรับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆพลังงานบวกก็คือการที่คุณได้ฟังและคุณชื่นใจ พลังงานอะไรก็แล้วแต่ที่คุณรับมาและคุณรู้สึกมันอิ่มเอมใจมันเติมเต็มใจให้กับคุณนั่นคือคุณได้รับพลังงานบวก แต่เรื่องใดๆก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณเศร้าแม้กระทั่งตัวคุณเองแม้กระทั่งความคิดของคุณเองที่จะทำให้คุณคิดให้สร้างพลังงานลบให้ตัวเองนั่นน่ะ คุณตัดออกไป ให้คุณเปิดให้คุณเปล่งประกายให้คุณรับพลังงานบวกไว้ มันจะเป็นการคอนเน็กกับสิ่งดีๆที่จะนำพาความสำเร็จความสมบูรณ์ความมีความสุขในชีวิตให้กับคุณ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่4เราเห็นถึงความสุขความมีความสุขในครอบครัวมากๆก็ขอให้คุณมีความสุขมากๆนะคะ ก็ วันนี้ก็สำหรับ เพื่อนที่เลือกไพ่กองที่4ก็มีแค่นี้ขอบคุณมากนะคะ